ไปนี่ทางเรียบแล้วชิดซ้ายไปทางซ้ายเลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เดี๋ยว
ไป
พักก่อน
<laughs>
วันหลังนะ พากูมาตรงทางขึ้นเลย ไม่ต้องปั่นมาให้เหนื่อยเนี่ยมาถึงนี้เลยเออ
เอางั้นเลยเหรอ ขาไม่ต้องซอยเร็วขนาดนั้นเดี๋ยวเหนื่อย
หาเกียร์ไม่เจอ
เออ หาเกียร์ให้เจอก่อน
โอ้ย
เนี่ย
ขาแม่งจะระเบิด
พอจะขึ้นเนินก็เปลี่ยน นั่นแหละ
โอ้ย โอ้ยขา
<laughs> ขาลงมันโหดอยู่แถวเนี้ย แล้วหินมันลื่นด้วยไง ต้องระวังหน่อย
ไม่ดีกว่าขึ้นนะพูดถึงนะ
ไม่อ่ะ <laughs> พลาดมาก็หักอ่ะ
เฮ้ย
ไม่คนก็จักรยานนั่นแหละที่หัก
ถ้ามันชันมากก็เข็นลงไง
เออถ้าชันหน้าก็เข็นลง
โอ้ย
อ่ะ ขึ้นแล้วนะเต็มขึ้นแล้ว
ขึ้นอีก
ใช้เกียร์หนึ่งครับสวัสดีครับ
เกียร์อะไรวะ
พาเพื่อนมาเที่ยวครับ เล่นรอบเล็กครับ
รอบเล็กก็พอแล้วมั้ง
ครับเดี๋ยวตายฮะ
ขึ้นก็จะไม่ไหว
เดี๋ยวตาย
จะวนกลับอยู่แล้วแค่ทางขึ้น
<laughs> นี่ รีบมาตาย
ช้าเลยอ่ะช้าสุดอ่ะ
เออช้าสุดยัง
ช้าสุดเลย
กดขวานั่นแหละช้าสุด เออ
แค่นี้พอ
ประมาณนั้นแหละไปสุดแล้วแหละคือมันจะเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ เอ้ยมันช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วเกียร์มันสุดแล้ว
โอ้ยอย่ายก
อะไรฮะล้อยก
เออ
ล้อหน้ายก
ตกใจ
ถ้าล้อหน้ายกให้ก้มต่ำไปหน่อยอย่างนี้อย่างนี้
โอ้ยแล้วขึ้นยังไงวะเนี่ย
ก้มอย่างนี้
เออ
เออถ้าขึ้นไม่ได้ไปเริ่มใหม่
ชิบหาย
ไปเริ่มใหม่
โอ้รับน้องชิบหาย
<laughs>
รอแน่ชิบหายเลย
มาเดี๋ยวสายให้เร็วโค้งเนี้ย
ขึ้นเลยนะ
เออมาเลย มาเลยจะรอดถึงไหน มามือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่สายลุย
โดดพามาเชื่อ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อ้าว เป็นไรอะ ทางมันลื่นนะเด้อ ล้มบ่ ล้มบ่
เออ ล้มไม่แรงนะ
เออ ต้องระวังยังดีนะล้มทางเรียบถ้าล้มตรงหินนะเจ็บ
เหนื่อยนี่หว่า
เหนื่อยดิ
เดี๋ยวพักกัน
เออ
ตอนแรกมันเหนื่อยกว่านี้วะ
เหนื่อยวันนี้เลย
ขึ้นไม่ไหวเหมือนกัน
เหนื่อยจนหายใจไม่ออกเลย
เหรอ
เออ
จอดอย่างเดียว
เข็น
เข็นเนี่ยนะอ้าวกูเข็นดิ
เออ เข็น
เดี๋ยวกูเข็นแป๊บนึงไม่ไหว
เนี่ยก็เจออย่างนี้ก็เข็นแล้วดูข้างในมันยังโหด แล้วเป็นน้ำด้วยมันลื่น
มันขออนุญาตเข็น
เออเห็น
เอาตอนแรกมาก็เข็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็น
มันคือถ้าเสือหมอบอะเหนื่อยแล้วก็แค่ยกปล่อยฟรีใช่ไหม
เออค่อยปล่อยฟรีอันเนี้ยปล่อยไม่ได้
แต่เนี้ยมันปล่อยฟรีไม่ได้อะ เออ
มันต้องตลอดอ่ะ
เหนื่อยสัตว์
เออ นั่นแหละ
เขียนรู้เว้ยไม่ไหวว่ะ
แล้วมันต้องตลอดไงแล้วบางทีเรา ตลอดก็มันต้องพุ่งเข้าไปอีกอ่ะแรงอีกอ่ะเออจังหวะแรงก็ต้องแรงอ่ะ พักไม่ได้อ่ะ
ขึ้นมาก่อนว่าเดี๋ยวสายตามอ่ะ
เอาเลยเนี่ยสุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวขวา
ทางแม่งโคตรโหด
โหดป่ะ <laughs> นี่ดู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  <laughs> เนี่ยที่จริงก็เลี้ยวทางเนี้ยกูก็เลี้ยวทางเนี้ยแหละ
อันนี้ลงอย่างเดียวเลยฮะ
เออแต่ระวังหน้าแหกเนี่ย
เอองั้นเขียนลง
เขียนลงก่อนลองไปดูก่อน
เขียนลงดีกว่า
เออ
เดี๋ยวแม่งขาหักกลับบ้าน
เออ ไปไปค่อยๆไป ไม่ไหวเข็น
เขียนด้วย
เออ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ทางเรียบดีๆ คนปั่นทางเรียบอย่างเดียวมาปั่นนี้ก็ไม่ได้นะไม่ไหว
เออใช่
โอ้ย
ไปแล้ว
บอกให้เอาเด็กๆอนุบาลก่อนโอ้โห
เอ๊ะ
นี่เขาเป็นสมาคมเลยวะ
ไปปั่นไปปั่นไป
นี่เขาเป็นสมาคมเลยวะ
เขาเป็นนักกีฬาเนี่ยแหละ แล้วพี่ๆเขามาซ้อมทุกวัน
โอ้ยเหนื่อย เฮ้ยนี่ได้อยู่เว้ย
ได้อยู่ ตรงไปนะลากไม้ระวังล้มซ้ายเอ้ยระวังล้มขวานะ มันลื่นนะ นั่นแหละมันลื่นเห็นนะเห็นนั่นน่ะพอลื่นแล้ว
ตีทิ้งชิบหาย
เราจะลงไปที่หิน
เราต้องเพิ่มเกียร์หน่อยปะ
ไม่เออเราต้องเพิ่มเกียร์หน่อยไม่ก็ซอยให้เร็วหน่อย
ไอ้เหี้ยลง
เออ
เหี้ย
<laughs>
โอ้ย
พยายามแบบเออหาลายที่มันเราไม่ลนอ่ะเราไม่ล้มอ่ะ
เหี้ยแม่งขับรถใหญ่มากเลย
ไประวังนะตรงนั้นก็โหด
โอ้เขียนเถอะ โอ้
<laughs> บอกแล้วไปเน้นเด็กก่อนจะได้ซ้อมไงถ้าอย่างนี้มามันก็ไม่ได้ซ้อมก็เข็นเรื่องเดียว
เออ
เป็นไงไปเน้นเด็กยังทันในไม่มืด
ตรงไหนนั่นเด็กวะ
เดี๋ยวไปฝั่งข้างในไปเที่ยวด้วยไม่ไกล
ไกลปะ ไม่ไกลนะ
เออได้เที่ยวด้วย
เออทำมาไปที่แรกก็จบไปแล้ว
ใช่ <laughs> เล่นเล่นโหดเลยอะมันก็จะประมาณเนี้ย <laughs> อืม
เอาไว้สลับไว้ผมไว้เห็นอย่างเดียว เฮ้ยโอ้โหสบาย
เออง่ายแล้วงั้นอ่ะ ง่ายแล้วเนี่ย ระวังต้นไม้นะ
เอาเว้ยเอาเว้ย ไม่ได้เสียว
จะลงก็ลงเลยถ้าจะลงก็ลงเลย
ทุบไปเลยฮะ
ถ้ายึกยักมันจะ
มัน
เรา
ก็จะร่วงอ่ะ
แต่ว่าเราควรฝึกทรงตัวมาก่อนมันก็จะยึกยักกลางเนินได้
เอาเหรอ
ไม่ล้ม
ตอนนี้กูเขียนแล้วล่ะ
เออ
ถ้ามันไปไหน
ฮะ
มึงไปไหน
ทางนู้นก็วนนั่นแหละวนขึ้นเขาแล้วลงมาทางนี้อีก
ทางโคตรโหดเลย
<laughs>
คนละ feel กับทางเรียบเมื่อเช้าเลย
นี่ไง สายหมอบสายหมอบครับสายหมอบ <laughs> สายหมอบ
นี่พากูมาเชื่อเราเนี่ย
<laughs> เออ แต่ถ้าลงก็ลงไปเลยปุ๊บ <laughs> ใช้สักประมาณจานสองแล้วเนาะกำลังดี
ไอ้ที่มันเรื่อง
ไปทางเรียบไม่มีอะไรละ
ซ้ายขวา
ตรงไปเลยตามทางซ้าย ระวังต้นไม้อย่าเร็วมาก
วิ่งเข้าไปเลย
มันมีต้นไม้อยู่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยหักหลบหักไปหักมา
ทางนี้พอไหว
นี่ยางดีนะเนี่ยนี่ยางเทวนะยางสำหรับในป่าแล้วนะ
เนี่ย ตอนแรกมาคืออย่างนี้
ถ้าเป็นยางคอสขี่ยากกว่านี้อีกนะ ถ้ายางคอสที่ขี่ถ้าไม่ได้นะ ปกติอ่ะมันจะให้ยางคอสมา ถ้าซื้อมาใหม่ๆอ่ะ โดด
เอาเว้ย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 
อ๋อ เดี๋ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาออกอ่ะ ไปต่อเดี๋ยวร่วง
พอแล้ว
เพราะข้างหน้าเป็นหินหมดละ
พอแล้ว
มันไม่มีง่ายๆอย่างนี้ละ
แค่รู้พอ
มันจะเป็นหินอย่างนี้หมดเลย
นี่โคตรโหด
ขวา ค่อยๆค่อยๆเผื่อมีรถสวน
อ๋อ แว่นแม่งก็ไม่ได้ขึ้นฟ้าเลย เหงื่อไหลเลย
มันต้องเป็นแว่นเฉพาะอ่ะมันจะฝ้าน้อย ซ้ายนี่แหละ หารูให้ดี ไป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 ก่อนเลย